สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า วิโรจน์ถาม 4 ข้อ ตำรวจระดับบังคับบัญชา แห่ไปงานเลี้ยงผู้มีอิทธิพลทำไม หลังสังคมออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์บรรยากาศคนดังข้าราชการตำรวจข้าราชการการเมืองฝ่ายปกครอง ร่วมงานวันเกิดกำนันนก เมื่อปี 2565 ด้วยหนึ่งในนั้นผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธรนครปฐมยืนอยู่หน้าเวทีร่วมอวยพรวันเกิดด้วยว่าขอให้ท่านกำนันมีความสุข สุขภาพแข็งแรง พวกเราจะคอยดูความสำเร็จ ต่อมาพลตำรวจตรีจักรกฤษ เครือสุนทรวานิช ผบก.พจว.นครปฐมยอมรับว่าได้ไปร่วมงานวันเกิดของกำนันนกจริง แต่ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว ต่อเรื่องดังกล่าวนั้นนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล โพสต์ผ่านสังคมออนไลน์ ตั้งคำถามในเรื่องดังกล่าว ระบุว่าเรื่องที่ตำรวจต้องตอบสังคม 1. ตำรวจระดับบังคับบัญชาจะแห่กันไปงานเลี้ยงของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ทำไม 2. มีการเจรจาเอื้อผลประโยชน์ระหว่างตำรวจกับผู้มีอิทธิพลหรือไม่ 3. ตอนเกิดเหตุตำรวจอยู่เต็มไปหมดปล่อยให้หลบหนีได้อย่างไร 4. ต้องสอบสวนในเชิงลึกจะจบแบบตัดตอนไม่ได้ ความคืบหน้าก้าวไกลจัด 30 ขุนพลถลกนโยบายรัฐบาลหวังเพื่อไทยยอมถอยกมธ.ปราบโกง เมื่อเวลา 14:30 น. 7 กันยายน 2566 ที่รัฐสภานายชัยธวัฒน์ ตุลาธน สสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงการแถลงนโยบายของรัฐบาล 11-12 กันยายนนี้ว่าพรรคก้าวไกลจัดผู้อภิปรายไว้ 30 คน แต่น่าเสียดายที่อภิปรายแค่ 2 วัน หากเป็น 3 วันจะชัดเจนลึกได้มากกว่านี้ อย่างไรก็ตามพรรคนั้นจะพยายามให้ครอบคลุมทุกมิติ ทั้งด้านของเศรษฐกิจ สังคม การเมือง โดยไม่พุ่งเป้าไปที่ด้านใดด้านหนึ่ง แต่จะตั้งข้อสังเกตว่านโยบายที่ออกมาสะท้อนเนื้อแท้ของรัฐบาลชุดนี้อย่างไร เท่าที่เห็นตัวร่างนโยบายรัฐบาลมีลักษณะเป็นคำกว้างๆ หลายเรื่องนั้นคลุมเครือ ชวนสงสัย มีไม่กี่กรณีที่เป็นรูปธรรมชัดเจน การอภิปรายจึงต้องถามถึงรายละเอียดในมาตรการนั้นๆ เพราะหลายมาตรการไม่มีตัวชี้วัดและกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน ซึ่งพรรคก้าวไกลจะทำการบ้านเต็มที่ในเวลาที่มีอยู่ เมื่อถามว่านโยบายรัฐบาลจะเป็นความหวังให้กับประชาชนได้หรือไม่ นายชัยธวัฒน์กล่าวว่าเบื้องต้นเท่าที่อ่านค่อนข้างผิดหวังในคำแถลงนโยบาย แต่คงต้องให้โอกาสรัฐบาลใหม่ได้ทำงานจริงก่อน เมื่อถามว่าจะนำร่างที่เคยศึกษากับ 8 พรรคร่วมมานำเสนอด้วยหรือไม่ นายชัยธวัฒน์กล่าวว่าสสพรรคก้าวไกลจะมีประเด็นที่คิดว่าไม่มีอยู่ในนโยบายก็จะนำส่วนนี้เสนอด้วยและนโยบายที่พรรคแกนนำอย่างพรรคเพื่อไทยเคยพูดไว้แต่ดูเหมือนบางส่วนหายไปและไม่เหมือนเดิมคงมีคำถามที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีบางคนต้องตอบเมื่อถามว่าสมการสลายความขัดแย้งจะมีพรรคก้าวไกลหรือไม่นายชัยธวัฒน์กล่าวว่าเราไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการปรองดองสลายขั้วหรือจับขั้วกันใหม่ซึ่งลักษณะทางการเมืองสะท้อนผ่านนโยบายโดยจะเห็นว่ามีความตั้งใจใช้คำที่คลุมเครือและมีความเกรงใจกันผ่านนโยบาย แน่นอนว่าการแถลงนโยบายไม่ใช่การอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่การใช้เวลา2วันถือว่าน้อยด้วยซ้ำแต่ยังดีกว่า1วันต้องขอบคุณรัฐบาลทั้งนี้ทุกฝ่ายควรจะช่วยกันอ่านโดยละเอียดวิพากษ์วิจารณ์ตั้งคำถามได้และหวังว่าฝ่ายรัฐบาลจะทำให้การอภิปรายราบรื่นนายชัยธวัฒน์กล่าว ความคืบหน้าสภาไฟเขียวแถลงนโยบาย2วันรวม30ชั่วโมงก้าวไกลยันไม่ใช้เป็นเวทีซักฟอก เมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 7 กันยายน 2566 ที่รัฐสภามีการประชุมคณะกรรมการประสานงานร่วม3ฝ่ายวิป3ฝ่าย โดยมีนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานการประชุมมีตัวแทนจากสสและสวและคณะรัฐมนตรีอาทิเช่นนายสมคิดเชื้อคงตัวแทนจากครม.นายวิสุทธิ์ชัยนรุณสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนายภราดรปริศนานันทกุลสสอ่างทองพรรคภูมิใจไทยตัวแทนจากพรรคฝ่ายค้านมีนายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสบัญชีรายชื่อ นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อนายประมวลพงษ์ถาวรราเดชสสประจวบคีรีขันธ์และประธานสสพรรคประชาธิปัตย์ตัวแทนสวนายมหันนพเดชพิทักษ์สวเป็นต้นเพื่อหารือวางกรอบเวลาการอภิปรายการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อที่ประชุมรัฐสภาและแบ่งสัดส่วนเวลาของแต่ละฝ่ายซึ่งใช้เวลาประชุม1ชั่วโมง30นาทีจากนั้นนายวันมูฮัมหมัดนอมทาให้สัมภาษณ์ว่าบรรยากาศการประชุมเป็นไปด้วยดีทุกฝ่ายได้แสดงความคิดเห็นผ่อนปรนไปมาเพื่อให้การประชุมเรียบร้อยโดยการประชุมเพื่อแถลงนโยบายรัฐต่อรัฐสภานั้นที่จะมีขึ้นในวันที่ 11 ถึง 12 กันยายน รวมทั้งสิ้น 30 ชั่วโมง แบ่งเป็นประธานรัฐสภา 1 ชั่วโมง ฝ่ายครม.แถลงและชี้แจง 5 ชั่วโมง สว 5 ชั่วโมง รัฐบาล 5 ชั่วโมง ฝ่ายค้าน 14 ชั่วโมง ทั้งนี้คิดว่าคงเพียงพอที่ทุกฝ่ายจะปรับเวลาที่ชัดเจนให้เป็นไปตามจำนวนคนคาดว่าคงไม่เกินในเวลาที่กำหนดไว้ อย่างไรก็ตามขอบคุณทุกฝ่ายที่ทำให้การประชุมจบด้วยดีไม่มีใคร ไม่ยอมแม้ทุกฝ่ายนั้น จะอยากได้เวลาแต่เมื่อทราบข้อจำกัดของเวลาและความสนใจของประชาชนแล้วจึงตกลงกันเช่นนี้การประชุมทั้ง2วันคาดว่า ในวันแรกนั้นอาจจะเลิกดึกแต่คงไม่เกินเที่ยงคืนและวันที่2คงไม่เกิน 23 นาฬิกาแม้บางฝ่ายจะบอกว่าไม่อยากให้เกิน 21 นาฬิกาแต่เพื่อให้การอภิปรายในวันถัดมามีคุณภาพมากขึ้นและ ความสนใจของประชาชนรวมถึงครม.แจ้งว่าในวันที่ 13 กันยายนจะประชุมครม.ทุกฝ่ายจึงบอกว่าจะกลับไปเตรียมทั้งตัวบุคคลและเนื้อหาสาระให้ดีเพื่อให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนายวันมูฮัมหมัดกล่าว ความคืบหน้าวิปวุฒิสภาวอนอภิปรายอย่าเกิน 3 ทุ่มคาดแจกเงินดิจิตอลจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่โดนบี้หนัก ที่รัฐสภานายคำนูนสิทธิสมานสวในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภากล่าวภายหลังการประชุมวุฒิสภาว่าได้หารือเตรียมการประชุมเพื่อร่วมกันของรัฐสภาใน 11-12 กันยายนนี้ในการแถลงนโยบายของรัฐบาลเบื้องต้นที่ประชุมให้ยึดถือแนวปฏิบัติซึ่งประธานวุฒิสภาได้ตกลงกับประธานรัฐสภาแล้วว่าในวันที่ 11 กันยายนจะไม่มีการประชุมวุฒิสภาเพื่อเปิดทางให้ประชุมรัฐสภาขณะที่กรอบเวลาอภิปรายของฝ่ายต่างๆจะหารือในการประชุมวิป3ฝ่ายในวันที่ 7 กันยายนเวลา 10 นาฬิกาผลออกมาอย่างไรวุฒิสภารับได้ทั้งสิ้น หากสรุปกรอบเวลาได้แล้วสวจะมาจัดสรรเวลาอภิปรายเบื้องต้นได้มอบหมายพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่ 1ดำเนินการโดยแจ้งให้สมาชิกแจ้งความจำนงขออภิปรายเข้ามาได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 8 กันยายนส่วนจะได้เวลาอภิปรายคนละกี่นาทีขึ้นอยู่กับภาพรวมการจัดสรรเวลาและจำนวนผู้อภิปรายเบื้องต้นอยากได้คนละไม่ต่ำกว่า 10 นาทีขอตั้งข้อสังเกตว่าแน่นอนว่าเป็นการประชุม 2 วันแต่เมื่อเทียบกับการแถลงนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาปี 2562 ใช้เวลาทั้งสิ้น 2 วัน 30 ชั่วโมงทำให้การประชุมเลิกถึงตี 2 ตี 3 ผมคาดว่าการใช้เวลาถึงขนาดนั้นมันเกินไปถ้าเป็นไปได้อยากให้เวลาประชุมแต่ละวันสิ้นสุด 3 ทุ่มบวกลบแต่ผลจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับการหารือวิป3ฝ่ายนายคำนูนกล่าว ความคืบหน้าประเสริฐยืนยันรัฐบาลไม่หนักใจวันแถลงนโยบายเชื่อพรรคก้าวไกลอภิปรายสร้างสรรค์ เมื่อเวลา 13:40 น.ที่รัฐสภา นายประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือ DES ให้สัมภาษณ์ถึงความกังวลต่อการอภิปรายในวันแถลงนโยบายของรัฐบาลว่า ทางรัฐบาลไม่ได้หนักใจในเรื่องอะไร หากสมาชิกมีอะไรแนะนำก็สามารถอภิปรายในสภาได้ นายประเสริฐกล่าวต่ออีกว่า ซึ่งนโยบายที่รัฐบาลจะแถลงในสภาก็จะเป็นหลักในการบริหารประเทศในอนาคต แต่หากมีอะไรที่สมาชิกที่เห็นว่าจะเพิ่มเติมหรือลดเพื่อนสมาชิกก็สามารถแสดงความคิดเห็น ซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์โดยรวมแล้ว รัฐบาลยินดีรับฟังความคิดเห็น เมื่อถามว่าประเด็นสำคัญที่ถูกจับตาคือกรอบยุทธศาสตร์ชาติ หรือนโยบายของรัฐที่จะเป็นบทกำกับนโยบายของรัฐบาล นายประเสริฐกล่าวว่าขณะนี้รัฐธรรมนูญได้ผนวกเรื่องของงบประมาณก็ดี เรื่องของนโยบายที่จะแถลงต่อรัฐสภาก็ดี ออกไปกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่กฎหมายกำหนดไว้ทั้งนี้ขอให้ดูในรายละเอียดอีกครั้งว่าจะเป็นอย่างไร เมื่อถามว่าจะมีการชี้แจงเรื่องของงบประมาณที่จะนำมาใช้ในแต่ละนโยบายด้วยหรือไม่ นายประเสริฐกล่าวว่าในเบื้องต้นเราต้องดูก่อน เพราะบางเรื่องก็สามารถชี้แจงได้ ในขณะที่บางเรื่องอาจจะไม่ต้องใช้งบประมาณก็ได้ หรืออาจจะไม่ได้ใช้งบประมาณมาก เช่น เรื่องของการเกณฑ์ทหาร ซึ่งเรื่องงบประมาณเป็นเรื่องของร่างพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณที่ต้องเข้าสภา หลังจากนี้เราสามารถที่จะไปพูดกันได้ในช่วงนั้น เมื่อถามว่าขณะนี้พรรคก้าวไกลจับตาในเรื่องของการแถลงนโยบายเป็นอย่างมาก อยากสื่อสารอะไรไปยังพรรคก้าวไกลหรือไม่ นายประเสริฐกล่าวว่าไม่มีอะไร พรรคก้าวไกลก็เป็นพรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายค้าน เชื่อว่าจะอภิปรายในเชิงสร้างสรรค์ และเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ ซึ่งรัฐบาลก็พร้อมจะรับฟัง